เอาสวัสดีครับ มาต่อรอบสองนะพี่พนม เจอกับเป็กมือกาวนะครับพี่พนมลูกแตก วันนี้ให้เกียรติมาเยือนสนามเฟมิลี่แลนด์นะฮะพี่พนมลูกแตกนะฮะ เกมเก้าเหมือนเดิมนะฮะ มีเด้งเหมือนเดิมไหมฮะ มีเด้งเหมือนเดิมไหม โอเคครับอันนี้เพิ่มนะฮะเป็นเกมละ สามพันบาทนะฮะมีคนจับนอกเยอะแล้วนะฮะ ชิงเงินรางวัล สามพัน บาท เอาฮะศูนย์ศูนย์ครับ เริ่มครับ ลูกแรกเป็กเข้ามาคุมโซนได้ดีครับระยะเล่นอยู่ที่ประมาณแปดเมตร ลูกนี้พี่พนมโอ้โหตีลูกนี้เปลี่ยนนะ เป็กมือกาวจะทำการเข้าฮะนี่เกมที่หนึ่งนะฮะ ลูกนี้เขาเปลี่ยนพี่พนมตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับตีไม่โดนเสียหนึ่งแต้ม ต้องขออภัยนะแนวตั้งเอ่อ ไลฟ์สดไม่ได้นะฮะผ่านแอป ลูกนี้โอ้โหพี่พนมตีติดไว้ฮะสองแต้มในสนาม เป็กลูกนี้ ทำการเข้าได้อย่างเดียวนะฮะ ลูกนี้เข้ามา เข้ามาเปลี่ยนครับ เอาพี่พนมตีโดนรับสองตีติดรับสามลูกนี้หลับตาแล้วฟังเสียง ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห ท่อ พี วี ซี เรียกพี่ครับ แต่น้ำหนักไม่ได้นะฮะโอ้โห ข้ามหัวไปหนึ่งลูกเบตองนะฮะแหม โอ้วันนี้พี่เอบางบ่อมาเยือนสนามเบตองแฟมิลี่แลนด์ด้วยนะฮะโอ้
ในทีมงานเห็นเลย
ผมขอยืมโทรศัพท์ดีนะผมผมแชร์ให้เขาก่อนเดี๋ยวไม่มียอด
เอาสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับเบกนำนะฮะ กลางแรก
เชียร์เปียหรือยัง ถ้าถ้าเปียแล้วไม่เอานะ เชียร์ตายแล้วไม่เอานะ
แชร์ให้เขาก่อน
ลูกแรกเป็กเข้ามาคุมโซนได้ดีฮะ ระยะเล่นอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรถึงสิบเมตรโดยประมาณฮะ ลูกนี้พี่พนมตั้งท่ายกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห
จอ
แตกไปแล้วมั้ง
ลูกนี้ลูกแทบแตกครับบอกเลยฮะพี่พนมฮะ
นมเมตรบอลหกเมตร
เป็ก มือกาว ทำการเข้า ลูกนี้ยกขึ้นมา
เสียงลอยเสียงลอย
เอาลูกนี้เข้าห่างๆนะฮะ
เสียงคอยก่อน
พี่พนมตีอย่างเดียวฮะตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้อื้อหือโดนฮะออกคู่ไปฮะ เหลือหนึ่งหนึ่งฮะในมือฮะ ในสนามพี่พนมได้อยู่หนึ่งแต้ม เป็ก
เราเปลี่ยนเทียสองเด้อ
เข้ามาโอ้โหลูกนี้เปลี่ยนฮะ เอ้าพี่พนม
ตี
เอาละฮะพี่พนม
อ่าตี
เอาละฮะโอ้
เชียร์กองเชียร์ดิ
กองเชียร์ เชียร์เตะครับคนกองเชียร์ใจถึงอะ ลูกนี้โยกขึ้นมาลูกนี้ โอ้โห แกนเกือบออกฮะ
เกือบผิดเกือบผิด
สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ
สิบบาทก็พอแล้ว ไม่ได้ซ้อมเมื่อกี้เนี่ยจะตังผมอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรใจรัก
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
โดนหน้าผากเลยนะเนี่ยกระโดดตรงตรงเนี่ยโดนหน้าผากได้เลย
โอ้ระยะเล่นประมาณสิบเอ็ดเมตรได้ครับโดยประมาณโอ้โหลูกเข้าลูกตีครบเครื่องครับพี่พนมนะฮะ สิบเอ็ดเมตรได้ฮะโดยประมาณลูกแรกเป็ก จะทำการไปครับ โอ้ระยะไกลมากเลยนะฮะโอ้ เอามือตีเจอมือตีก็ต้องหนีกันหน่อยนะฮะ ลูกนี้เป็กตั้งท่าได้ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหระยะนี้ยังตีจ่อดีโอ้โห เดือดปะทะเดือดครับมือตีปะทะมือตีบอกเลยว่ามันฮะมันพะยะค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ให้นะฮะเนื่องจากว่าไม่เห็นคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ ไม่เห็นยอดผู้ชมด้วยนะฮะเนื่องจากว่าไลฟ์สดผ่านแอปนะฮะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ไม่สามารถตอบอะไรบุคคลได้
ลูกนี้เป็กตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองลูกนี้ยกขึ้นมา น้ำหนักได้แต่ไม่ตรงฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะเอาลูกออกนะฮะ ลูกนี้เป็กทำการเข้าฮะ ลูกนี้อือหือเข้ามาเปลี่ยนครับเอ้าระยะนี้ พี่พนม ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ลูกนี้ ยกขึ้นมาลูกนี้อือไม่ตรงนะฮะ สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งฮะ
ได้เร็วนี่
เป็กนำอยู่หนึ่งแต้มนะตอนนี้โอ้โหระยะไกลมากเลยนะสิบเอ็ดเมตรได้นะสิบเอ็ดเมตรกว่าระยะเล่นนะฮะ พอมือตีเจอมือตีเนี่ยใครขึ้นก่อนเสียเปรียบนะโดนตีไล่อย่างเดียวเลยนะฮะโอ้
ฮะ
เอาสกอร์สองต่อหนึ่งครับ เป็กนำอยู่หนึ่งแต้ม ลูกนี้ เข้ามาคุมโซนได้ดีฮะระยะเล่นโอ้โหสิบสิบเอ็ดเมตรอีกฮะระยะไกลๆงั้นนะฮะ ลูกนี้ พี่พนมยกขึ้นมาลูกนี้ น้ำหนักได้ฮะแต่ไม่ตรงฮะ
คอยอคอย
เอาพี่พนม จะตีได้จะเข้าโอ้โหลูกนี้จะตีครับลูกนี้ยกขึ้นมาอือหือ ไม่ตรงฮะพี่พนม เอา ลูกนี้จะ อ่านเกมเล่นยังไงครับพี่พนม ลูกนี้ตีอีกหนึ่งโอ้โหที่เดียวกันเลยฮะโอ้โห เสียสามแต้มครับ พี่พนมนะฮะสกอร์เป็นห้าต่อหนึ่งฮะ เอาอย่างแรกนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ท่านใดที่ยังไม่ติดตามเพจเราก็ฝากติดตามเพจเราด้วยฮะ Lnw นักรบเบตองนะฮะ สกอร์ห้าต่อหนึ่งครับเป็กมือกาวนำอยู่นะ เอาครับพี่พนมจับ แก่นวาง ระยะเล่นอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรขึ้นนะโหเป็กเข้าห่างไว้ฮะ ลูกนี้พี่พนมเข้าห่างเหมือนกันฮะไม่มีใครเข้าใกล้แก่นเลยนะฮะเอาแค่พอเปลี่ยนนะ เอาเป็กตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้อือจอดไหมฮะรับสองแต้มฮะ ลูกในมือพี่พนมเหลือสองเป็กเหลือหนึ่ง โอ้เขาแค่เปลี่ยนจริงๆนะฮะ เอาครับเป็ก จะทำการเข้าฮะ เอาครับพี่พนมได้ตีสวนคืน ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดสอง พี่พนมตั้งท่าได้ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห โดนนะสองแต้มหรือเปล่า เอาฮะ เอาฮะ มีตลับเมตรไหมฮะ โอ้โหได้สองแต้มฮะโอ้โหสกอร์เป็นสามต่อห้าครับ
มีใครอยากเล่นบ้างมาเลยเร็ว มาฝั่งนี้มา
เอาฮะ สกอร์สามต่อห้า
เอฟ ซี อาจารย์มิตรครับสุดยอดสนามสวยครับอาจารย์มิตร
ลูกนี้เป็ก
ไปจัดเจ้า
ทำการตี ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้โดนแค่ขยายโซนนะฮะยังเสียอยู่หนึ่งแต้ม นี่เป็กทำการเข้าครับ ยกขึ้นมา เอาลูกนี้โอ้โหเข้าหลุดครับเป็ก โอ้โหทำการเข้าอีกหนึ่งลูก ลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนครับ โอ้พี่พนมเหลือสองลูกนะฮะ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ลูกนี้ตั้งท่าได้ยกขึ้นมาอือหือสองแต้มนอนอฮะ เข้ามารับแต้มที่สามโอ้โหขนมกรุบกรอบ สกอร์โอ้โหพี่พนมนำขึ้นมาฮะโดยสกอร์หกต่อห้านะฮะ เอาฮะ
ตังค์ไม่มี อาศัย อาศัยจนอย่างเดียว
กวาดนอกนี้อย่าไปกวาดเข้าหาลาน
โอ้พี่พนมเข้าคุมโซนได้ดีฮะ
จากมุมนี่ไปตามใส่มุมนั่นเดี๋ยว
เป็ก ทำการตีครับ
เปล่าแล้วเอาทำไมไม่แหวกข้าง
ลูกนี้ตั้งท่าได้
ไปเอาไปกวาดมาช่วยกันเห็นเรื่อยๆ
ยกขึ้นหมาลูกนี้โอ้โหจอดคาไว้ฮะลูกตีเหมือนลูกเข้าฮะ พี่พนมจะทำการตีคืนจะจอดหรือเปล่า ลูกนี้ยกขึ้นอ่าโอ้โหตีโดน จอดอยู่ห่างๆนะฮะ รับไปหนึ่งแต้มครับ พี่พนมลูกแตกนะฮะ โอ้โหลูกนี้ ตีตัดแต้มครับพี่พนมตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง
ไม่จอดไม่เอาแต้ม
ลูกนี้ ยกขึ้นมาอือหือ ตีจอดห่างๆนะฮะโอ้โหเป็กได้หนึ่งแต้มสกอร์เป็นหกต่อหกครับ โอ้สูสีครับ
นี่เตะแบบนี้ไปไหม
อืม ไฟนี้เป็นไฟที่สองนะฮะ รอบแรกพี่พนมบวกไปสองเกมไฟที่สองใครจะบวก รอดูนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปเอ้า มือตีปะทะมือตีครับ สกอร์หกต่อหกครับ ชิงเงินรางวัล สามพัน บาทนะฮะ โอ้ลูกนี้ ไปเข้ามาคุมโซนได้ดีฮะ พี่พนมจะทำการตี ลูกนี้ยกขึ้นมาไม่ตรงฮะ พี่พนมจะตีอีกหนึ่งลูกฮะ ลูกนี้แตกหรือเปล่า ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งครับจอดรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ลูกนี้ไปทำการเข้าฮะลูกนี้ พี่พนมน่าจะตีตัดแต้มนะฮะ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ลูกนี้ยกขึ้นมาอือหือเต็มเต็มเลขฮะโอ้โห คุ้มกันไหมเนี่ย ลูกแตกนี่ไม่คุ้มเลยนะฮะพี่พนมตีแต่ละลูกโอ้โห สกอร์เจ็ดต่อหกครับพี่ไอ้เป็กมือกาวนำอยู่นะฮะ เอ้าเป็กหาอีกสองพี่พนมหาอีกสามครับ ถ้า พี่พนมตีจอดสามเมตรก็เกมได้นะฮะ เอาฮะต่างคนต่างมีสิทธิ์เกมนะฮะ
อะไรเจ็ดหก
ครับผมเจ็ดหกฮะ ลูกนี้เป็ก เข้ามาคุมโซนได้ดีฮะระยะเล่นน่าจะสิบเอ็ดเมตรถึงสิบสองเมตรโดยประมาณนะฮะโอ้ ระยะเล่นไกลมาก โอ้ลูกนี้พี่พนมเข้าฮะโอ้โหแล้วเข้าได้ดีด้วยฮะ ครบเครื่องเรื่องเปตองฮะพี่พนม
พนมไพร
พี่พนมไพรนะฮะ เอ้า ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ลูกนี้เป็กยกขึ้นมา น้ำหนักดีฮะแต่ไม่ตรงนะฮะ โอ้โห เอ้า ลูกนี้
ไม่ถูกเกม
ยกขึ้นมาลูกนี้เอา พี่พนมมี สิทธิ์เกมนะฮะแต่ว่าลูกคุมของเป็กก็ยังคุมโซนได้ดีอยู่นะฮะก็ถือว่าไม่ห่างจากกันเท่าไหร่ประมาณอ่าสามสิบเซนโดยประมาณนะฮะถึงสี่สิบเซน
แก้ว
เอาฮะ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
บังอย่าบังกล้องครับพี่ครับ ผม รบกวนหน่อยนะฮะ เอา
ตามตูดก็ได้โจตี
ตีโดนรับหนึ่งตีเจาะไอ้ตีโดนรับสองตีจอดเกมครับ พี่พนม ลูกนี้ ยกขึ้นมาลูกนี้ น้ำหนักดีมากเลยอะ โอ้ไม่ตรงนะโอ้โหระยะสิบเอ็ดสิบสองเมตรโอ้โห
ลุ้นกับเสียร้อยกับเสียมากครับ
สกอร์ได้แต้มเดียวนะ สกอร์เป็นเจ็ดต่อเจ็ดครับโอ้โหสูสีคู่ขี้บอกเลยมันมันเพียค่ะ เจ็ดต่อเจ็ดครับสกอร์ตอนนี้ โอ้เล่นแต่ระยะไกลๆสิบเมตรขึ้นนะ บอกเลยถ้าใกล้นี่ขึ้นก่อนเจ็บนะฮะ แต่จะหาว่าแอดไม่เตือนโอ้โหลูกนี้ โอ้ ขากล้อง แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอปรับขากล้องนิดนึง ระยะเล่นอยู่ที่ประมาณสิบเมตรได้โดยประมาณนะ สกอร์เจ็ดต่อเจ็ด ลูกนี้พี่พนมจะทำยังไงฮะโอ้พี่พนมจะทำการเข้าฮะ ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้เอ้าพี่พนมหลุดฮะ โอ้โห เป็กมีโอกาสเกมสูงนะฮะ ลูกนี้โอ้โหสูสีเหมือนเป็กยังได้อยู่หนึ่งแต้มนะฮะตอนนี้
แต่รับเมียดมีป่าวะ
เอาฮะตลับเมตรเกมแล้วนะ
คันได้แล้วสิว่าได้ตีมัน
เอาฮะได้วัดครับ เป็ก ตอนนี้เหลืออยู่ในมือสองแต้มครับ
มึงไปมึงมาคือสิเปลี่ยนอยู่หรอวะ มีเกมเหรอ
แต่เกียร์มีอยู่เอาวัดได้จ้ะ
เอาฮะได้วัดฮะ เอ่อ ทางเพจเอ่อได้คุยกันแล้วนะฮะเราจะจัดโอเพ่นวันที่สามสิบมกรานะฮะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโควิด นะฮะ สามสิบมกรา
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ
ตีเกมตีเกม ไม่ต้องคิดเยอะ
ใครได้แต้มมาตอนนี้
เสียหนึ่งอยู่ผมได้อยู่
เอาพี่พนมได้อยู่หนึ่งแต้มครับเป็ก ต้องตี ลูกนี้เป็กยกขึ้นมาลูกนี้ เข้าเกมว่าเป็กจะทำได้หรือเปล่า ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเกมครับชนะไปด้วยสกอร์เก้าต่อเจ็ดครับ เอ่อรับสมัครที่สี่สิบแปดทีมนะฮะ
ของเสียของเสียเป็นอย่างนี้
พี่ดอน ผมขอผมขอได้ไหม เออผมไลฟ์สดอยู่ ไม่ใช่ไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาฮะ เล่นเล่นเล่นหัวเดียวนะเล่นเล่นฝั่งนี้ต้องขอโทษนะพี่พอดีไลฟ์สดไม่ไม่นั้น เอ้าเป็กตีจอดไว้ฮะโอ้โหลูกแรก สกอร์ศูนย์ศูนย์ไหมฮะต้องขออภัยด้วยลืมปรับ โอ้พี่พนมตีลูกนี้ไม่ถึงนะฮะ พี่พนมลูกนี้เข้ามาลูกนี้เป็นยังไงโอ้โหยังไม่เปลี่ยนนะ เอา เป็กเหลือสองฮะแต่ตอนนี้เป็กได้อยู่หนึ่งแต้มนะฮะ ลูกนี้ เป็กยกขึ้นมาเอ้าแกนออกฮะโอ้โหเสียดายลูกจอดมากเลยฮะโอ้โห ตีตรงยังกระท่อโอ้โห
ไม่โดนเด้งแล้วไง
เอาสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์นะเป็กนำพี่พนมไปหนึ่งสองหนึ่งต่อศูนย์ ต้องขออภัยนะไลฟ์สดแนวตั้งไม่ได้นะผ่านแอป เดี๋ยวจะไปหา ลอง test ดูนะฮะแนวตั้ง เมื่อกี้ลอง test ดูแล้วมัน ไม่ได้นะ ลูกนี้พี่พนมยกขึ้นมาเอาตีโดนออกคู่ไปฮะสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะ เป็กนำอยู่ พี่พนมทำการเข้า ระยะเล่นอยู่ที่ประมาณสิบเมตรถึงสิบเอ็ดเมตรได้ฮะโอ้โห เอาลูกนี้ เป็กจะทำการตีครับ ลูกนี้ตั้งท่าได้ยกขึ้นมาลูกนี้อื้อหือ ตีโดนออกคู่ไปฮะ ไม่ลงดินเลยนะฮะเหล็กปะทะเหล็กครับ เป็กเข้ามาลูกนี้อือหือ ยังห่างอยู่นะฮะห่างจากแก่นประมาณ หกเจ็ดสิบเซนได้โดยประมาณ ลูกนี้พี่พนมเข้ามาโอ้โหเข้ามาเปลี่ยนครับ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ ถือว่า กินกันไม่ขาดจริงๆนะพี่พนมกับเป็กมือกาว โอ้สูสีครับ
นี่นี่ดูไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดเลย
เอา พี่พนมโยนแก่นออกนะฮะ เอาฮะ โอ้พี่พนม เข้ามาคุมโซนได้ดีฮะ เป็กจะเข้าที่ตี เป็กจะทำการตีครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โหตีจอเลยฮะเอา พี่พนมครับจะทำการตีสวนคืน ลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โห ตรงมากฮะแต่ว่าน้ำหนัก เกินนะฮะ ทำการตีอีกหนึ่งลูก โอ้ย ลูกเมื่อกี้เสียดายมากเลยฮะโอ้โหพี่พนมตีตรงกับท่อเลยท่อ พี วี ซี เรียกพี่เลยเอ้า เป็กได้สองแต้มฮะโอ้โหเป็กได้สองแต้มสกอร์เป็นสามต่อหนึ่งครับ โอ้ลูกลอยอย่างสวยครับ เอฟ ซี พี่พนมกดหัวใจมารัวๆนะครับ เอฟ ซี เป็กมือกาวกดไลค์มารัวๆเอ้า เชียร์ฝั่งไหนชอบฝั่งไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ สกอร์สามต่อหนึ่งครับ เอาลูกแรก พี่พนมทำการตี ลูกนี้ยกขึ้นมา ลูกนี้ตีจอดไว้ในสนามรับหนึ่งแต้มครับพี่พนม เป็กไม่เข้านะฮะดูจากท่าแล้ว ลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โหตีจอดคืนนะฮะพี่พนมเหลือสองเป็กเหลือหนึ่ง พี่พนมเข้าลูกนี้ เอาลูกนี้ไม่แน่ใจนะว่าเปลี่ยนหรือเปล่า เอาฮะผมก็ใส่ตามไม่ค่อยดีนะฮะ เอา วัดฮะ พี่พนมกะเข้าห่างๆนะฮะพอเข้าใกล้ๆ เป็ก จะตีจอดนะฮะทำให้พี่พนมเล่นยาก แต่ผมว่าลูกพี่พนมน่าจะได้อยู่หรือเปล่า อ๋อพี่พนมได้อยู่นะฮะ เอ้าเป็กจะเข้าหรือจะทำการตีครับ ระยะนี้ก็พี่พนมก็ ไม่พลาดกันนะฮะถ้าเข้านี่
ฮะ
เป็กทำการตีครับโอ้โหตีเข้ามาหาแก่นเลยนะฮะเอ้า พี่พนมเข้าได้อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้เป็กรับอยู่สองแต้ม เข้ามาลูกนี้อื้อหือเขาเปลี่ยนครับสกอร์สองต่อสามครับ เอาครับพี่พนมได้สอง เพิ่มเป็นสองแต้มนะฮะ โอ้ ระยะเล่นโอ้โห สิบเอ็ด สิบสองเมตรฮะ บอกเลยฮะ
ไม่ใช่เกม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 ศรีสะเกษ
ลูกนี้
เอ้า
เป็ก
เอาก็เปลี่ยนแล้ว
คุยกันหน่อยเออนั่นน่ะ
ตั้ง ท่าได้ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหแก่นออกครับสกอร์เป็นสามต่อสามครับโอ้ ระยะนี้โอ้มือตีก็ทำงานหนักเลยนะฮะบอกเลยสิบเอ็ดเมตรสิบสองเมตรนี่โอ้ สกอร์สามต่อสามครับ พี่พนมตามมาตีเสมอได้นะฮะตอนนี้ เอาบุหรี่มาให้ ลูกนี้เป็ก โอ้โหสิบเอ็ดเมตรอีกนะฮะโดยประมาณนะฮะโอ้โหเล่นระยะไกลจริงๆฮะ
อะไรอู้สามเท่า
ลูกนี้อื้อหือ ตีต่ำนะฮะเป็กจะทำการตีลูกเอามาสอง
คนดูกี่คน
ลูกหนีโอ้โห สับถอยหลังนะฮะ พี่พนมจะเข้าหรือจะตีลูกนี้พี่พนมทำการเข้าครับโอ้ยเข้าได้ดีนะพี่พนมครับ ครบเครื่องเรื่องเปตองครับทั้งเป็กแล้วก็พี่พนมนะฮะบอกเลยทั้งเข้าทั้งตี
อืม
เอาฮะลูกนี้เป็กทำการตี ตั้งท่าได้ยกขึ้นมาลูกนี้ น้ำหนักได้แต่ไม่ตรงนะฮะ
ดูอีกคนดู
แต่คันลูกตรงบ่ถึง
ดูไม่ได้
แต่มีสวยมันอยู่เราพี่สาย
ลูกนี้พี่พนมเข้ามารับแต้มที่สองนะสกอร์เป็นห้าต่อสามครับพี่พนมนำไปนะฮะตอนนี้ด้วยสกอร์ห้าต่อสาม ใช่ครับสามเท่า เอาฮะ สกอร์ห้าต่อสามครับ
ถือไม่รู้ ถือไปพี่ตั้น
พี่พนมนำอยู่นะฮะตอนนี้ เอาฮะ โอ้โหระยะเล่นสิบเอ็ดเมตร ถึงสิบสองเมตรนะฮะโดยประมาณนะฮะโอ้โห เล่นกันไกลมากเลยนะฮะเอ้า ตามกันต่อครับลูกนี้เป็ก จะทำการตีครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาลูกนี้พระรามเดินดงออกคู่ไปดิฮะ
ย้อนระวังหลังนะนะเวลาเป๊กตีอะ นั่นแหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ลูกนี้เป็กจะทำการเข้าฮะ โอ้โหลูกนี้เข้าคุมโซนได้ดีฮะ พี่พนม จะทำการตีครับลูกนี้ ลูกนี้ตั้งท่าได้
โอ้มันสันตีคู่มึงนี่
ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหตีโดนออกคู่ไปอีกฮะเหลือ หนึ่งต่อหนึ่งครับ พี่พนมยกขึ้นมาลูกนี้
แท้
โอ้โหลูกนี้ห่างจากแก่นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนได้ฮะโดยประมาณ
เออก็ได้อยู่
เป็กทำการเข้าลูกนี้โอ้โหนึกว่าจะตำดากแล้วนะฮะ ตามขึ้นมาสกอร์เป็นสี่ต่อห้าครับ โอ้โห โอ้โหเล่นหัวท้ายสนามจริงๆฮะ น่าจะสิบสองเมตรได้นะฮะระยะนี้ บอกเลยฮะ มือตีมีท้อเลยฮะระยะนี้ ลูกนี้เป็กเข้ามาอือหือเข้าคุมโซนได้ดีอยู่นะฮะ พี่พนมจะเข้าหรือจะตีครับลูกนี้ พนมลูกแตก ลูก นี้ โยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหระยะนี้ยังตีจอดีโอ้โห โหดสัตว์รัสเซียครับโอ้โหระยะนี้ เอาเป็กจะตีจอดคืนได้หรือเปล่าโอ้โหอย่างมัน ลูกนี้ เป็กยกขึ้นมาโอ้โห ไม่ตรงฮะเป็ก เอาฮะ เป็กจะเข้าหรือจะตี ลูกนี้เป็กตัดสินใจตีครับโอ้โหเสียสองครับเป็ก สกอร์เป็นเจ็ดต่อสี่ครับ เกม
มันต้องเล่นหัวเดียวเลยเพราะว่าสามลูกมันไว กลับมาไว
โอ้โห พี่พนมเข้าได้ดีฮะ ลูกแรกสกอร์ เจ็ดต่อสี่ครับ ลูกนี้เป็กมือกาวยกขึ้นมาโอ้โหจอดคาไว้ฮะ พี่พนมอยู่ไม่ได้ฮะลูกนี้ต้องตีสวนครับเอาฮะ ลูกจะแตกหรือเปล่าลูกนี้ ลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โห บอกเลยว่ามันลูกแทบแตก เหล็กปะทะเหล็กครับลูกนี้ ไม่ลงพื้นเลยนะฮะ เป็ก เข้ามาลูกนี้อือหือเข้ามาเปลี่ยนครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ตีตัดแต้มนะพี่พนม ลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงนะฮะเอาฮะ เป็กเข้ามาเก็บแต้มที่สองได้หรือเปล่า ลูกนี้ยกขึ้นมา โอ้โห ได้สองแต้มสกอร์เป็นหกต่อเจ็ดครับโอ้โหเป็กตามมาติดๆนะฮะเอาหาสามกับหาสองครับ เอาไหมครับ เดี๋ยวไลค์กันนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางเพจนะฮะ สกอร์หกต่อเจ็ดครับ ลูกนี้เป็กเข้ามาคุมโซนให้ดีนะระยะเล่นน่าจะประมาณเก้าเมตรได้ฮะโดยประมาณนะฮะ ลูกนี้พี่พนมจะเข้าหรือจะตี
คนเดียวครึ่งหนึ่งแล้ว
ลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้โดนทากคากนะฮะ เอาฮะ พี่พนมลูกนี้ยกขึ้นมาอีกอีกหนึ่งลูกโอ้โห เป็กหมดสิทธิ์เกมฮะ ลูกนี้เป็กจะทำการเข้า ลูกนี้ยกขึ้นมา อือหือลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนฮะ พี่พนมจะเข้าหรือจะตีครับพี่พนม